สวัสดีครับผมครูหน่อยคนเลี้ยงงัวครับนะครับอ่า วันนี้นะครับก็จะพาพี่พน้องนะครับ มาเบิ่งการให้อาหารไก่ของผมนะครับ มาเก็บไข่ไก่พร้อมนะครับ อ่าครับ ตอนนี้ก็ ฮอดเวลากินของมันแล้วนะครับ ผมจะให้อาหารช่วงเย็นนะครับเนาะนะครับ อ่าจะมีพวกผักพวกเศษผักเศษผักกระถินพวกนี้นะครับเอาให้มันกินเป็นอาหารเสริมนะครับ อ่าตอนนี้ไก่ผมก็เหลืออยู่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดโตครับ อายุก็ จะสี่ปีแล้วครับพี่น้องนะครับไก่ชุดนี้นะครับ ซึ่งช่วงนี้มันก็อยู่ในช่วงของการ ทายขนอยู่นะครับ อ่าก็ไข่นี่ก็บ่ค่อยออกหลายปานใดนะครับ มันทายขนนะครับต้องให้มันผ่านช่วงนี้ไปก่อนนะครับก็มาเบิ่งว่ามื้อนี้นะครับ ไข่สิได้พอสิบหน่วยบ่นะครับอ่าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของการออกไข่ของของไก่ยี่สิบเอ็ดตัวนะครับ สำหรับอาหารที่ผมเอาให้มื้อนี้นะครับก็เป็นอาหารของประจำของมันแหละครับก็จะมีอ่าเราจะผมเบิ่งเบิ่งส่วนประกอบของมันนะครับ ครับผมอ่าส่วนประกอบของอาหารไก่ของผมง่ายๆนะครับก็จะมี หลักๆเลยนะครับนี่ครับก็จะมีหัวอาหารนะครับเป็นหัวอาหารเม็ด ผสมกับห้ำแค่นั้นแหละครับอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับห้ำสองถ้วยนะครับ อาหารเม็ดอีกสองถ้วยนะครับนอกนั้นก็จะเป็น เสริมด้วยพวกผักกระถินผักหยังนะครับเนาะนะครับให้มันกินเรื่อยๆนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเดี๋ยวก็จะคนให้มันเข้ากันแล้วจะไปหาอ่าเอาเอาไปให้ไก่กินนะครับเนาะ เราจะพาไปเบื้องล่างอาหารของผมพร้อมนะครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นสภาพข้างในนะครับคอกไก่ของผมนะครับ รางอาหารผมจะใส่เป็นท่อ พี วี ซี นะครับตัดส่วนบนออกนะครับแล้วก็เอามาใส่เป็นทางให้มันนะครับนี่ครับลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นท่อ ขนาดใหญ่นะครับ อ่าผมก็ ผมจะตักอาหารใส่นี้เลยอันนี้เป็น อ่าก็ มันกินบ่หมดปานใดนะครับเพราะว่า ส่วนมากมันก็กินแต่ หัวอาหารนะครับก็จะมีห้ำเสริมเข้าไปซื่อๆนะครับ อ่า ครับผมเลยตักไว้แบบนี้ แต่ให้มันกินหมดมือครับ กินหมดมือเลยนะครับ หมายถึงว่าผมให้ให้มันตอนเย็นนี่แหละครับแต่ว่ามันก็สิเหลือ กินไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ครับผม อ่าก็ให้อาหารเสร็จแล้วนะครับครับไก่มันก็จะมากินแบบนี้ฮะ ถ้ามันหิวก็จะมากินนะครับ ครับ แต่ว่าเมื่อกี้ผมเพิ่งให้เป็นเศษ อ่าพวก เศษหญ้าเศษ ผักกระถินนะครับ นะครับมันก็กินไปหลายพอสมควรนะครับอาจจะบ่สนใจกินอาหารปานใดนะครับ อ่าทีนี้มาเบิ่งไข่ครับพี่น้องนะครับ ผมเบิ่งไข่นะครับว่าได้พอสิบหน่วยบ่เนาะพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่ครับ อ่าสอง สี่ หก เจ็ดอืม เจ็ดนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าข้างนอกมีอีกบ่นะครับเดี๋ยวผมเบิ่งข้างนอกกัน ข้างนอกมี แปด โอ้นะครับ เก้าสิบสิบเอ็ดหน่วยครับพี่น้องนะครับ ได้สิบเอ็ดฟองครับ สิบเอ็ดฟองกับไก่ สี่ปีนะครับระยะพัดขนพร้อมนะครับ ครับ ครับ นะครับ สภาพตัวไปนะครับ นี่ครับ ทีนี้ผมก็จะเอา น้ำมาให้มันกินนะครับ นี่ครับหลังจากที่ไก่มันกินอาหารนะครับมันจะมากินน้ำนะครับอันนี้ผมให้น้ำเมื่อกี้นะครับ นะครับ ทีนี้ผมก็มี อ่า เคล็ดลับตัวหนึ่งนะครับที่ให้ไก่อายุยืนนะครับ นะครับ นี่ก็คือนี่ครับ นี่มันคือ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผมก็จะเอาไปผสมน้ำให้มันกินทุกมื้อนะครับ อ่านี่ครับ ผสมน้ำนะครับ ครับนะครับ เทลงไปเลยนะครับ อ่าพอสมควรนะครับไม่ต้องใส่หลายปานไหนนะครับ ประมาณสิบซีซีก็พอครับ อ่า แล้วก็ให้มันกินนะครับ อ่าผมจะให้มันกินแบบนี้ทุกมื้อนะครับ อ่ามันช่วยในระบบย่อยอาหารนะครับ ของไก่นะครับ แล้วก็ช่วย ป้องกันการเกิดโรคของไก่ได้พร้อมนะครับเห็นในไก่อายุยืนครับพี่น้องนะครับ สภาพทั่วไปของคอกผมนะครับ อันนี้เป็นผักกระถินที่ผมมาให้มันกินนะครับทุกทุกทุกแรงนะครับ ครับผม เนี่ยครับ ไก่ชุดนี้ก็เฒ่าพอสมควรนะครับเฒ่าหลายแล้วนะครับอายุสี่ปีแล้วครับ อัตราการให้ไก่ก็ให้ไข่ก็จะน้อยลงนะครับ นะครับ ครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมครูหน่อยคนเลี้ยงงัวนะครับอ่าวันนี้พามาเลี้ยงไก่นะครับให้อาหารไก่นะครับ ฝากพี่ฝากน้องกับเพียงสำนี้นะครับผมนะครับ ถ้ามักคลิปที่ผมเห็นขึ้นก็กดไลค์กดแชร์ผมเลยนะครับ อ่าวันนี้นะครับ ขอลาพี่และน้องเพียงสำนี้ครับผมสวัสดีครับ